สรุปตารางคะแนนไทยลีก สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อัปเดตประจำวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันดับ หนึ่ง ราศีสไลยูไนเต็ด มี สี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สอง โปลิศเทโรศาสนะ มี สามสิบห้า คะแนน อันดับ สาม ชัยนาท เอฟ ซี มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ ศรีสะเกษยูไนเต็ด มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับ ห้า หนองบัวพิชญเอฟซี มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับ หก จันทบุรี เอฟ ซี มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับ เจ็ด ปัตตานี มี ยี่สิบหก คะแนน อันดับ แปด แพร่ยูไนเต็ด มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับ เก้า มหาสารคาม เอส บี ที เอฟ ซี มี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับ สิบ เชียงใหม่ยูไนเต็ด เอฟ ซี มี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี มี ยี่สิบ คะแนน อันดับ สิบสอง ขอนแก่นยูไนเต็ด มี สิบเก้า คะแนน อันดับ สิบสาม สงขลา เอฟ ซี มี สิบเก้า คะแนน อันดับ สิบสี่ พัทยาดิสคัฟเวอรี่ยูไนเต็ด มี สิบแปด คะแนน อันดับ สิบห้า นครศรียูไนเต็ด มี สิบแปด คะแนน อันดับ สิบหก บางกอก มี สิบหก คะแนน อันดับ สิบเจ็ด นครปฐม เอฟ ซี มี สิบสี่ คะแนน อันดับ สิบแปด ตราด เอฟ ซี มี สิบสี่ คะแนน จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนไทยลีก สอง วันนี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ